สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นพระไพรีพินาศนะครับหลังฉัตร ของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชนะครับอดีตพระสังอดีตสมเด็จพระสังฆราชนะครับปัจจุบันพระฉายาท่านก็คือ นะครับสมเด็จพระสังฆราชกรมวชิรญาณสังวรนะครับผม ท่านเป็นอรหันต์กลางกรุงนะครับ ผู้ที่เป็นลูกศิษย์จะรู้รู้จักดีนะแต่ทราบดีนะครับผม วัตถุมงคลท่านปัจจุบันก็ยังราคาไม่ค่อยแพงนะครับผม บางรายการนะไม่ไม่ทุกรายการบางรายการก็ ดีไปสุดๆบางรายการก็ คือหน้าหาบูชาไว้ห้อยคอนะครับเป็นพระดีนะครับผม วัตถุมงคลนั้นท่านพระดีแล้วก็สร้างดีวิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับ และท่านเองก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เกศาพระเกศาพระโลหิตธาตุท่านพระโลหิตก็กลายเป็นพระธาตุนะครับผม นะครับมีครั้งหนึ่งเคยมีไฟไหม้ที่แถววัดบวรนะครับหมู่บ้านแถวนั้นนะฮะชนเขาเรียกอะไรเป็นตึกแถวแถวนั้นนะท่านก็อธิษฐานจิตจนไฟดับ เป็นเรื่องที่โจษจันกัน นะครับเป็นเรื่องที่โจษกันกล่าวขวัญกันเยอะแยะมากมายนะครับ ผู้รู้ทางจิตวิญญาณบอกท่านเป็นพระอรหันต์นะครับสำเร็จแล้วนะครับผม นะครับมีผู้รู้ นะครับ นะครับหลายท่านกล่าวไว้ลองไปเช็คๆดูนะ องค์นี้ นะครับเป็นหลังฉัตร นะครับฉัตรก็คือเครื่องหมายของสมเด็จพระสังฆราชนั่นเองสิบเก้าก็คือท่านเป็นพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้า แล้วก็โรยผงผงนี่จะเป็นผงมะกิ่งเก่านะครับแล้วก็ผงบางขุนพรหม สุดยอดเลยนะครับองค์นี้ เนื้อแห้งดีเป็นพระไพรีไพรีพินาศนะครับเนื้อแห้งเนื่องจากผ่านเวลามาแล้วถึงสามสิบเอ็ดปี นะครับผ่านระยะเวลามาถึงสามสิบเอ็ดปี แห้งเลยนะครับผม อ่าเลี่ยมใช้มากนะครับเอาไปเข้าทองก็สวยเลยนะฮะ พระจะโดดเด่นออกมาเลย พระไพรีพินาศเนี่ยตามประวัตินะครับท่านก็เป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในหลวงรัชกาลที่สี่บูชาท่านไว้แล้วก็ ศัตรูพ่ายแพ้หมดเลย นะท่านก็เลยตั้งพระพุทธรูปองค์นี้ว่าเป็นพระไพรีพินาศปัจจุบันก็อยู่ที่วัดบวรนะครับ อยู่บนเจดีย์ข้างบนนะเขาจะล็อก ไอ้นั่นไว้นะครับล็อกเขาเรียกอะไร ลูกกรงไว้เพราะว่ากลัวโดนขโมยนะโจรขโมยเยอะ นะทาง คณะสงฆ์วัดบวรนิเวศท่านก็ดูแลกันเป็นอย่างดีนะฮะ ก็จะมีเปิดนะครับ ช่วงระยะเวลาบางบางครั้งให้เข้าสักการะท่านเองในวาระโอกาสสำคัญสำคัญนะครับ รายการนี้ท่านลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ